สวัสดีครับพบกับช่องช่างทองเช่นเคยนะครับ <coughs> คลิปนี้จะเอาความสวยงามมาให้ได้รับชมกันนะครับ สร้อยคอลายโซ้ตันนะครับ หรืออีกชื่อก็เรียกว่าสร้อยคอลายคอตกิตตัน อันนี้เราได้ทำความเงาทำสีทำความเงาเสร็จเรียบร้อยนะครับ <coughs> ดูความสวยงามกันนะครับอันนี้ อันนี้จะเป็นขนาดสองบาทนะครับ แล้วก็ขนาดห้าบาท ขนาดห้าบาทก็จะมีห่วงพระนะครับ เส้นละสองห่วงสี่ห่วงนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการชั่งน้ำหนักตัวสร้อยกันนะครับ มาดูกันนะครับ เราก็จะทำการชั่งน้ำหนักกันเลยนะครับ <coughs> ขนาดห้าบาทก่อนเลยนะครับ ขนาดห้าบาท ขนาดห้าบาทน้ำหนักเต็มก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบหกกรัมนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่เจ็ดสิบหกกรัม น้ำหนักเป๊ะเลยนะครับ ขนาดห้าบาท เจ็ดสิบหกกรัมเป๊ะ นี่ก็ห้าบาทเช่นกันนะครับ เจ็ดสิบหกกรัม น้ำหนักมาตรฐาน ต่อไปก็จะเป็นขนาดสองบาทนะครับ มาดูน้ำหนัก น้ำหนักสองบาทก็จะอยู่ที่ สามสิบจุดสี่ นะครับ สามสิบจุดสี่ กรัม สามสิบจุดสี่ กรัม น้ำหนักเป๊ะทุกเส้นนะครับผม อันนี้เราก็จะต้องแต่งนิดหนึ่งนะครับ น้ำหนัก <coughs> มันจะหนักไปร้อยมิล เส้นต่อไปนะครับ น้ำหนักเป๊ะนะครับ เส้นนี้ จะหนักไปร้อยมิลนะครับ เราก็จะทำการแก้ไขนะครับ ขอเวลาแก้ไขแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรา <coughs> ทำการแต่งตะขอเสร็จเรียบร้อยนะครับ น้ำหนักเป๊ะนะครับ เราก็จะมาใส่ตัวสร้อยให้ดูกันนะครับเดี๋ยวจะมาดูความงามความสวยงามกันแบบเต็มรูปแบบนะครับผม ใส่ตะขอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูความสวยงามกันแบบใกล้ๆเลยครับ อันนี้จะเป็นขนาดสองบาทนะครับที่เห็นนี้นะครับ ขนาดสองบาทไซส์ความยาวก็สิบหกนิ้วจีน <coughs> สวมหัวนะครับ ไม่ต้องแกะตะขอ สวมหัวได้เลยนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นขนาดห้าบาทนะครับ ห่วงพระข้างละสองห่วง แขวนพระได้ห้าองค์นะครับ เส้นนี้ เส้นนี้ความยาวอยู่ที่ยี่สิบนิ้วจีนนะครับผม ส่วนอีกเส้นก็ขนาดห้าบาทเช่นกัน จะเป็นความยาวอยู่ที่สิบเก้านิ้วจีนนะครับ ห่วงพระข้างละห่วง แขวนพระได้สามองค์นะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบความทนทานนะครับ ของตัวสร้อย ขอแนะนำเลยครับ ลายนี้นะครับ ลายโซ่ตันนะครับ ใช้กันแบบทนทานยาวนานกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่ก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทอง คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม คลิปนี้ช่างทองก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ สวัสดี ขอบพระคุณครับผม